มาแนะนำตัวหน่อยค่ะลูก
เอ็ม จี ที ศูนย์เจ็ด ออมสิน วรินทรภูผาแร่ มิสแกรนด์จันทบุรี
เราติดตามเวทีนี้มานานหรือยังอ่ะ
เอ่อต้องบอกตามตรงว่าหนูเพิ่งจะเริ่มติดตามไม่นานนี้ค่ะ แต่ว่าก็พยายามเก็บเกี่ยวทุกวิดีโอทุก final ที่ปล่อยออกไปค่ะ แล้วก็มาปรับกับตัวเอง
พอเราแบบเข้ากองอ่ะเห็นเพื่อนๆทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดอ่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ถามว่ากดดันไหมหนูแอบกดดันนิดนึงเพราะเป็นคนชอบกดดันตัวเอง แล้วก็แต่ว่ามันไม่ได้เป็นความกดดันที่ว่าทำไมคนอื่นดีแล้วเราไม่ดีแต่แบบเป็นความกดดันที่ว่าเฮ้ยทำไมเราทุกคนอะถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ ใช่ค่ะ
เราเตรียมตัวมายังไงบ้าง
เรียนเดิน เรียนพูด เรียนทุกอย่างที่คิดว่าตัวเองบกพร่อง แต่งหน้าทำผมเองค่ะ ก่อนหน้านี้หนูแต่งหน้าเองไม่ได้เลย จากการประกวดที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าบงมากถ้าได้แต่งหน้าเอง แต่ว่าทุกวันนี้เราก็ได้ upskill ขึ้นค่ะ เพื่อพร้อมที่สุดค่ะ
ณวันนี้เราพร้อมแค่ไหนแล้ว
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คาดหวังยังไงกับเวทีนี้บ้าง
อะไรนะคะ
คาดหวังอะไรกับเวทีนี้บ้าง
มงค่ะเท่านั้น ที่หนึ่งเท่านั้น
เรามาเพื่อมง
ใช่ค่ะ
อ่ะอ้อนแฟนๆหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ออมสินมิสแกรนด์จันทบุรีด้วยนะคะ
โอเคค่ะ